มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ คือสุภาษิตไทยที่ยกให้เห็นถึงความสำคัญของทองได้เป็นอย่างดี และก็ไม่ใช่แค่ไทยเรา แต่ทั่วโลกต่างก็ให้ความสำคัญกับทองกันทั้งนั้น แต่เพราะอะไรทำไมทองถึงมีคุณค่ามากกว่าโลหะชนิดอื่น ทำไมถึงเป็นที่ต้องการ คุณสมบัติอะไรที่แตกต่างจากธาตุชนิดอื่นๆ และตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ทองมีคุณค่า ใครทำให้มันเป็นที่ต้องการ ในตอนนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับทองคำในแง่มุมต่างๆ ทั้งในด้านตัวเลขต่างๆ หรือด้านความเชื่อความเข้าใจทุกอย่างเกี่ยวกับทองใน 20 ข้อที่ทำให้คุณจะรู้จักทองได้ดีขึ้น 1. ก่อนหน้านี้ไม่ได้เรียกว่า gold คำว่า gold นั้นเพิ่งมาใช้กันหลังทศวรรษที่ 12 นี้เอง โดยก่อนหน้านั้นเรียกกันว่า gulba ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษโบราณ แต่ต่อมาก็เปลี่ยนเพื่อให้เรียกกันง่ายขึ้นสำหรับลิ้นของชาวยุโรปทั่วไป 2. สัญลักษณ์ทางเคมี ทองนั้นอยู่ในอันดับที่ 79 ของตารางธาตุ ใช้ชื่อย่อว่า AU มาจาก Aurum ภาษาลาตินนั้นหมายถึงรุ่งอรุณที่ส่องแสง 3. ชนชาติแรกที่นิยมทอง ชาวโรมันได้รับการบันทึกว่าเป็นชาติแรกที่ทำให้ทองเป็นที่นิยม เป็นชาติแรกที่ทำให้เหรียญทองคำมาใช้แลกเปลี่ยนสินค้านำมาทำเป็นเครื่องประดับต่างๆ เพื่อแสดงความมั่งคั่งร่ำรวย โดยเชื่อกันว่าทองนั้นเป็นโลหะของพระเจ้าและตกลงมาจากพระอาทิตย์ จะเห็นข้าวของเครื่องใช้ทำด้วยทองในบ้านของชาวโรมันที่มีฐานะ ยิ่งมีเยอะแสดงว่าบ้านนั้นยิ่งรวย ตอนตายก็จะนิยมฝังข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นทองของผู้ตายลงไปพร้อมกัน เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในโลกหลังความตาย นอกจากนั้นยังเป็นชนชาติแรกที่คิดค้นการทำเหมืองทอง ยิ่งอาณาจักรโรมันขยายออกไปเท่าไหร่ เหมืองทองก็ขยายตามออกไปเท่านั้น ทำให้กรุงโรมในช่วงนั้นมั่งคั่งถึงขีดสุด ถึงขนาดพระชายาของจักรพรรดิสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากทอง และสร้างรูปปั้นที่ทำจากทองล้วนๆ ความมั่งคั่งนี้เองทำให้ประเทศและอารยธรรมต่างๆ หันมาสนใจทองคำกัน และจึงกลายเป็นที่นิยมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา 4. การวัดความบริสุทธิ์ ทองที่มีความบริสุทธิ์ที่สุดที่ 99.99% หรือ 24 กะรัตที่นิยมเรียกสั้นๆว่า 24K แล้วกะรัตคืออะไร กะรัตคือหน่วยวัดอัญมณีต่างๆ เช่นทับทิม โกเมน บุษราคัม เพทายและเพชร 1 กะรัตเท่ากับ 0.2 กรัม คำว่ากะรัตมาจากสมัยก่อนที่ไม่มีอัตราการชั่งวัดที่แน่นอน จึงใช้เมล็ดจากฝักของแครอทที่คล้ายๆเม็ดมะขามบ้านเรามาใช้แทน เพราะเมล็ดแครอทจะมีน้ำหนักแต่ละเม็ดที่เท่ากันนั่นก็คือ 0.2 กรัม ซึ่งก็อาจคลาดเคลื่อนไปบ้าง แต่ก็ดีที่สุดในยุคนั้น ซึ่งก็ใช้กันเรื่อยมาและเพี้ยนมาเป็นกะรัตในปัจจุบัน 5. ทองบนโลกมาจากไหน ทองแทบจะทั้งหมดบนโลกมาจากการพุ่งชนของดาวตกเมื่อ 200 ล้านปีก่อน และพบได้ในทุกทวีป รวมถึงในทะเลที่มีจำนวนมากถึง 10,000 ล้านตัน กระจายไปทั่วโลก โดยมีการคาดการณ์กันว่าในน้ำทะเล 100 ล้านเมตริกตัน จะพบเจอทอง 1 กรัม มันจึงไม่คุ้มเลยที่จะทำเหมือง 6. เครื่องทองที่เก่าแก่ที่สุด เครื่องทองที่เก่าแก่ที่สุดค้นพบได้ที่เวอร์นาเมืองชายฝั่งของประเทศบัลแกเรีย รู้จักกันในนามบัลแกเรียเวอร์นา Gold Treasure หรือขุมทองเวอร์นาแห่งบัลแกเรีย มีอายุอยู่ในช่วงยุคหินใหม่ หรือประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล 7. ทองก้อนใหญ่ที่สุดที่เคยพบ ทองก้อนใหญ่ที่สุดมันถูกตั้งชื่อว่า Hand of Faith หรือหัตถ์แห่งศรัทธา ตามรูปลักษณ์ของมันที่ดูคล้ายมือ มีขนาดหนักถึง 27.21 กิโลกรัม พบที่ออสเตรเลียเมื่อปี 1980 ไม่ได้เจอในเหมืองแต่ใช้เครื่องตรวจจับโลหะ ขุดลงไปเพียง 12 นิ้วจากพื้นดินเท่านั้น ปัจจุบัน Hand of Faith ถูกซื้อไปและตั้งโชว์อยู่ที่คาสิโนโกลเด้นนักเก็ต ลาสเวกัส 8. เหรียญทองแท้ให้นักกีฬา เหรียญทองในการแข่งกีฬาโอลิมปิกในสมัยแรกนั้นทำจากทองบริสุทธิ์จนกระทั่งปี 1912 เป็นต้นมาก็ได้เปลี่ยนกฎใหม่ให้เหรียญต้องมีส่วนที่เป็นทองน้ำหนัก 170 กรัม และมีเงิน 62% ใน 1 เหรียญแทน 9. มูลของพระเจ้า ชาวแอซเท็กโบราณเรียกทองว่า teocuitatl ซึ่งแปลว่าเป็นมูลของพระเจ้า และถือเป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานมาให้ 10. ทองแท้ไม่กลัวสึกกร่อน ทองจะไม่ทำปฏิกิริยาเคมีกับอากาศ จึงไม่เป็นสนิม ไม่หมอง ไม่สึกกร่อน สามารถนำไปหลอมละลายแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไม่รู้จบ แต่ถึงจะไม่เป็นสนิมตามธรรมชาติ แต่ก็มีการคิดค้นสนิมทองขึ้นมา เรียกว่า gold ออกไซด์เพื่อใช้ในงานด้านการแพทย์และเครื่องลายคราม 11. มีความเหนียวและอ่อน ทองเพียง 28 กรัม สามารถนำมายืดเป็นเส้นได้ยาวถึง 8 กิโลเมตร และนำไปใช้ปักผ้าได้จริง หรือตีเป็นแผ่นได้ถึง 28 ตารางเมตร อีกทั้งยังเหนียวพอที่จะตีให้บางพอที่จะโปร่งใสได้เลย 12. ทนความร้อนได้ดี ทองจะละลายได้ที่ความร้อน 1,064 องศาเซลเซียส หรือ 1,947 องศาฟาเรนไฮต์ จึงถูกนำไปใช้ในเทคโนโลยีอวกาศ เคลือบชิ้นส่วนยานอวกาศ ดาวเทียม และฉาบบางๆที่หมวกนักบินเพื่อช่วยป้องกันรังสีและความร้อนจากดวงอาทิตย์ นอกจากนั้นยังไม่ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตและทนต่อการกัดกร่อนอีกด้วย 13. นำไปใช้ในทางการแพทย์ ผู้ป่วยที่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์บางรายได้รับการฉีดทองคำเหลวเพื่อลดการอักเสบ ส่วนวงการทันตกรรมก็มีการนำทองไปครอบฟันซี่ที่ผุกร่อนมานานแล้วกว่า 4,000 ปี 14. Fort knox หากใครยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้ มันคืออาคารเก็บทองของสหรัฐอเมริกาที่มีทองอยู่ราว 147 ล้านออนซ์หรือประมาณ 2% ของทองที่ขุดพบทั้งโลก นอกจากทองแล้วยังมีของมีค่าต่างๆอีกเป็นจำนวนมากที่ถูกเก็บไว้ที่นี่ เช่นคำกล่าวสุนทรพจน์ที่เกตติสเบิร์กของอับราฮัมลินคอล์น คัมภีร์ไบเบิลกูเทนเบิร์กฉบับพิมพ์ครั้งแรก มงกุฎและเครื่องราชอิสริยยศของกษัตริย์ฮังการี คำประกาศอิสรภาพและรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา และทรัพย์สินมีค่าต่างๆอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผย โดยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดในโลก มีกองกำลังทหารที่ถูกฝึกมาเฉพาะ 30,000 นาย คอยตรวจตราอยู่รอบๆเขต วางทุ่นระเบิดและอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆครบครัน คอยปกป้อง 15. ตู้ขายทอง ในปี 2010 ได้มีตู้ขายทองอัตโนมัติตู้แรกของโลกขึ้นที่ดูไบ โดยจะมีทั้งแบบแท่งและแบบเป็นเหรียญให้ได้เลือกซื้อหลายขนาด แต่ไม่มีสร้อยหรือเครื่องประดับอื่นๆนะครับ ราคาก็จะอิงตามราคาทองณตอนนั้นเลย ซึ่งจะมีการอัปเดตราคาทองทุกชั่วโมง ตัวตู้ก็ชุบทองเพื่อให้ดูสมกับเป็นเครื่องขายทองอีกด้วย 16. ในตัวเรามีทอง ในคนน้ำหนักประมาณ 70 กิโล จะมีทองอยู่ในร่างกายประมาณ 0.2 มิลลิกรัม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพและการบำรุงรักษาข้อต่อ นอกจากนี้ยังเป็นตัวนำไฟฟ้าที่ดี ช่วยในการส่งสัญญาณไฟฟ้าไปทั่วร่างกาย 17. ทองที่แพงกว่าทองด้วยกัน มีทองอยู่ชนิดหนึ่งที่มีราคาสูงกว่าทองทั่วไปถึง 25 เท่า ชื่อ welsh gold ถูกขุดพบได้เฉพาะในแคว้นเวลส์บริเวณที่เป็นเหมืองเก่ามาตั้งแต่สมัยโรมัน ซึ่งปัจจุบันไม่มีเหมืองแล้ว จึงทำให้มันมีจำนวนจำกัดและหายาก มักจะถูกใช้โดยราชวงศ์อังกฤษในการทำเครื่องประดับที่สำคัญประจำพระราชวงศ์ 18. ทองในสุสานฟาโรห์ อียิปต์โบราณถือเป็นอีกหนึ่งอารยธรรมที่ค้นพบสิ่งต่างๆ ที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับคนรุ่นเราเป็นอย่างมาก เช่นสุสานของฟาโรห์พระองค์ต่างๆ ที่ฝังลงไปพร้อมทรัพย์สมบัติมีค่ามากมาย หนึ่งในนั้นคือฟาโรห์ตุตันคาเมนผู้โด่งดัง ในการสำรวจสุสานของพระองค์นั้น พบสิ่งของเครื่องใช้ที่ทำจากทองรวมแล้วกว่า 1.5 ตัน หรือ 1,500 กิโลกรัมเลยทีเดียว 19 มีทองในใบยูคาลิปตัส นักวิจัยชาวออสเตรเลียค้นพบว่ารากของต้นยูคาลิปตัสจะดูดสารอาหารจากใต้ดินรวมถึงแร่ทองขึ้นมาแล้วนำไปเก็บไว้ที่ใบ 20 เราขุดทองไปมากเท่าไหร่แล้ว เชื่อกันว่าหลายคนต้องตั้งคำถามกันไว้เหมือนกันว่าเราขุดทองออกมามากเท่าไหร่แล้วและยังเหลืออีกเท่าไหร่ซึ่งจะเหลือเท่าไหร่นั้นไม่มีใครรู้คำตอบได้จริงๆแต่คาดการว่าน่าจะยังเหลืออีกประมาณ1 ใน 3ของที่ขุดขึ้นมาแล้วซึ่งปริมาณที่ขุดขึ้นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันประมาณการกันว่าประมาณ 142,000 ตันแล้วครับ